โอเคขอบ
คืนนี้ Welcome to พัทยาอย่างเป็นทางการที่ร้านอาหารสวนไทย สวยวันนี้พี่นาสวยมากเลยค่ะ สวยมาก
หมุนหมุน เดินตาจะไหล สวยมาก ดี เลิศมาก โอ้ my god เป็นแก้วเป็นแสงมาก